ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอ่าวันนี้เนี่ยเออเราก็คืออ่ามาทริปนะฮะจะมาทริปกับกลุ่มเอ่อ XMAX ชลบุรีแล้วก็สายพานนะครับ แล้วก็มีอีกหลายกลุ่มนะฮะเท่าเท่าที่ผมเห็นนะ เพราะว่าวันนี้รถเยอะมากรถเยอะจริงๆแล้วก็ ตอนนี้นะผมอยู่ท้ายแถวนะครับผมตามเคยนะ ก็ วันนี้เนี่ยเราจะไปเอ่อ ระยองนะฮะ ชื่อทริปก็คือระยองมองทุเรียนนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่า จะป่วนแค่ไหนนะฮะ แต่วันนี้รถติดมากเลยนะทุกคน รถเยอะมากครับมันอาจจะเป็นเพราะช่วงเช้าด้วย อาจจะเป็นเพราะช่วงเช้าด้วยฮะรถก็เลยเยอะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงนะครับสิบเอ็ด เดี๋ยวเราจะตามไปช่วงกลางๆกลุ่มนะ ไม่รู้ว่าจะตามทันหรือเปล่า เขาน่าจะไปไกลแล้วครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมอ่ะติดไฟแดงด้วยแหละ ติดไฟแดงไปสองไฟแดงอ่ะแล้วเขาไม่ติดกันเลยอ่ะ <laughs> โอ้แล้วรถแต่ละคนนะทุกคนคือแบบหืม เดี๋ยวถ้าถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่า รถแต่ละคนเนี่ยเขาสวยกันขนาดไหนนะแล้วก็วันนี้เนี่ยจะมากันเยอะขนาดไหนนะ แต่ผมบอกจำนวนคร่าวๆก่อนนะครับ ไม่ต่ำกว่าแปดสิบคันนะวันนี้นะ ก็คือตอนออกตัวนี่คือแบบ ตะลังมากอ่ะทุกคน คือรถมันเยอะมากจริงๆทุกคนแล้วก็แต่ละคันเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะ เดี๋ยวไปรอชมกันครับ ตอนนี้ ใกล้จะถึงแล้ว นะครับผม ก็อีกนิดเดียว วันนี้เราไปที่เอ่อแหลม แหลมแม่พิมพ์ เป็นทะเลฮะแหลมแม่พิมพ์ ก็ ใกล้ถึงแล้วอีกประมาณยี่สิบกว่าโล ครับเดี๋ยวเราดูว่ามันจะสวยขนาดไหนอ้าวว่าไงเพื่อน ใช่เหรอนี่ยังไม่เห็นเลย ไปแล้วฮะ ก็คือตอนนี้เหลืออยู่สี่คันนะครับ คือท้ายของท้ายที่สุดละ ก็เราเราไม่รีบอ่ะเออเราจะรีบขับทำไมอ่ะใช่ปะล่ะ ก็คือแบบอยากถึงอ่ะอยากถึงแบบปลอดภัยอ่ะเออคือคือคนอื่นขับรถเร็วแต่ว่า ก็ถึงถึงปลอดภัยก็จริงแต่ว่าผม ด้วยของเรามันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ทัวริงด้วยเป็นแน็กเป็น naked เออ นักเก็ตนั่นไก่นะ ฟิล อ่าตอนนี้มีเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่า เพราะว่าพี่ๆเขายังไม่มาครับแล้วทีนี้ผมมาถึงกันก่อนก็เลย จะมาเที่ยวนี่ก่อนนี่ สะพานลักสแหม สะพานลักสแหม เพราะว่ามันห่างกันไม่มากครับก็เลยโอเค ก็เลยว่าจะมาดูก่อนว่า มีที่ไหนเที่ยวมั่ง เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่ามันสวยไหม เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายจะอยู่ทางซ้าย นี่ฮะประมาณนี้ ด้วย จอดนี้เดี๋ยว เนี่ย ไม่เดี๋ยวเราเดินไปนะต้องเดินไปมั้ง เดินข้ามไปมันเป็นอะไรครับผม
ป่าชายเลนนะครับ
อืมเป็นป่าชายเลนโอเคจอดตรงไหนได้บ้างมอไซค์ จอดช่องเดียวกันกัน โอเคฮะถึงแล้ว ไป
เที่ยวต่อ ข้างในก็มีศาลานั่งพักมีหอสูง มีเรือ
โอเค สิบบาทใช่ไหมครับ สองคนฮะ มันก็เย็นอยู่นะเว้ย
อืม เดี๋ยวครั้งหน้ามาหาเปมาเนาะผูก คนละต้นเลือกเอาต้นไหน
เออ เอาชุดมาว่ายน้ำด้วย
ช่วยได้ด้วย ปูหนีบไข่ด้วย
<laughs> ปูนิ่มไข่เนี่ย โอ้
ไม่ชอบสไลด์สไลด์ปูเขา
กำลังกลับ สไลด์ปูปล่อยปู ดูดิ สไลด์ปู นี่กำลังจะกลับนะครับ
เดี๋ยวเราแวะแวะปั๊มก่อนแวะปั๊มไหนก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแวะปั๊มเติมน้ำมันฝั่งตรงข้ามก็ได้
ไอ้ปั๊มเดิมเนาะ
เออปั๊มเดิมเติมน้ำมันก่อน
จัดไป
เข้าน้ำ
จัดไป
โดนแกงนะ
อ่าฮะ
พี่นิวบอกพี่นิวบอกไหนนะ
หืม
ฟิลพี่นิวพี่นิวบอกไหนนะ
บอกบอกว่าจะมานี่
หาดหาดแม่พิมพ์
มาหาแม่พิมพ์
ตอนนี้ล่าสุดไม่มาแล้วอยู่สวนละไมนะ
ไม่มาแล้วอยู่สวนละไม
เออ
โดนปั่น
โอ้ยปั่นเสียหลักเลยอะ
ที่หนูทำพิษอ่ะสี่สิบกว่าโลอ่ะ
เออ สี่สิบโลอ่ะผมเลยมาทุกคน สี่สิบโลนี่น้ำมันก็ สองลิตรนะสามลิตรนะ โห จิตใจทำด้วยอะไรครับพี่นิว นะฝากถึงลองนิว XMAX ชลบุรีด้วย หัวจะปวดเลย ดีนะเรามาเที่ยวเนี่ยสะพานแสมอ่ะ
ใช่
โอ้ไม่งั้นอย่างอย่างก่อยอ่ะ โอ้โห
ถ้าติดไฟแดงรอบแล้วนะย้อนไปนะสิบนาทีวะ
เออไม่สิบเจ็ดโลเองไง
สิบเจ็ดโล
ใช่
แต่ดาวนี่สี่สิบกว่าโล
ไม่เป็นไรฮะ ไม่ว่ากันพี่นิว เดี๋ยวขับรถก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนถึงนู่น ไป ดูดิทุกคนโอ้โห บรรยากาศโคตรดีครับ ดูดิโหข้าวมันไก่ยี่สิบบาท เอาดี จริงปะเนี่ย จริงปุ้นนี่ ข้าวมันไก่ยี่สิบเองเหรอโห ที่บางแสนแม่งสี่สิบบาท ได้ยังข้าวได้ยังกับข้าวเหนียวหมูปิ้ง ข้าวเหนียวถุงหนึ่งหมูไม้หนึ่ง ที่นี่โคตรถูกอะทุกคน ก็ตอนนี้อยู่ ที่สวนละไมนะฮะก็เพิ่งเจอพี่ๆเขานะครับเพราะว่า เพราะว่าเราไปรอที่แหลมอะไรอะแหลมแม่พิมพ์เหรอเออเมื่อกี้ พอทีนี้เสร็จแล้วเขาก็เปลี่ยนแผนกันเขาก็ไม่ไปนะฮะแล้วทีนี้ เราก็เลยไปถึงนู่นเกอร์นะฮะก็เลยต้องขี่วนกลับมาอีกรอบหนึ่งที่สวนละไมนะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะกลับนะครับ ก็ดูเองนะว่าเยอะขนาดไหนนะแล้วก็มีด้านหลังอีก แต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช่ทั้งหมดของทริปนี้นะครับ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ย เอ่อคร่าวๆเขาบอกว่าน่าจะหลายหลายคันอยู่ประมาณเกินแปดสิบคันนะครับ เกินแปดสิบคันได้นะ เยอะมากจริง เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนฮะ แล้วค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็ดูกันไปยาวๆแล้วนะฮะแต่ว่ากลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่เขาไปแล้วผมไม่ทันเขาอีกแล้วเพราะว่าผมเติมน้ำมันอยู่แล้วเขาออกก่อนไง เดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามตามตามไปให้ทันนะ แต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าเพราะว่ารถเขาก็แรงกันทุกคนนะครับ เอ่อตอนนี้ก็ กำลังกลับนะครับผม จะถึงบางแสนแล้วฮะตอนนี้อยู่แถวแถวอ่างศิลาเสม็ดนะครับ แต่วันนี้รถติดมากเลยฮะบางแสน ตั้งแต่ทางเข้ามา จากทางเบี่ยงนะครับผมก็รถติดมาตลอดรถเยอะมากวันนี้ บางคนอาจจะสงสัยนะฮะว่า ทำไมเสียงท่อพี่ดังขึ้นนะ ก็คือ ผมมาไปถอดไอ้นี่ไปถอด ไอ้จุกลดเสียงออกนะไอ้แคสน่าจะใช่น่าจะเรียกว่าแคส น่าจะเรียกว่าแคสครับไอ้ไอ้ตรงใส่ตรงที่ว่าที่มันเป็นรอยต่อระหว่างท่อกับคอท่อฮะ นั่นแหละมันจะ มันจะเอาที่ลดเสียงไปไปใส่ไว้ตรงนั้นนะ ก็คือผมถอดตรงนั้นออก แล้วก็ใส่ท่อเปล่าเข้าไป ก็จะเป็นมันเสียงมันก็จะดังหน่อยแต่ว่า เราต้องการความเร็วไงเพราะว่า เพราะว่าเราตามเขาไม่ทันเอาตรงๆ เพราะว่าเราตามเขาไม่ทันนะ เราก็เลยต้องถอดเล่นกับเขาหน่อย ก็ตอนนี้ก็แยกย้ายแล้วนะครับผมต่างคนต่างกลับบ้าน ก็ระหว่างทาง ระหว่างทางเมื่อกี้เจอ พี่คนหนึ่งเขาหม้อน้ำแตกนะ แต่ผมก็ทำอะไรไม่เป็นหรอก แต่ว่าก็มีอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรแบบให้เขายืมอะไรอย่างเงี้ยเผื่อไง เผื่อว่าเขาต้องการอะไรเราก็พอช่วยได้นะครับก็คือจอดดูเขา จนจนจนพี่เขาทำหม้อน้ำเสร็จแล้วก็รถอะไหล่ก็มานะเขาก็เลยแบบ อุ้ยพี่คนนั้นเขาสุดมากครับทุกคน เพราะว่า เขามาจากอ่าลพบุรีอ่ะเออ เขามาจากลพบุรีอ่ะทุกคนแล้วก็ทริปเนี้ยเขามาคนเดียวนะ เขาขี่มาคนเดียวอ่ะทุกคนคือแบบหืม ใจพี่แม่งรักว่ะสุดยอด ก็ แต่เสร็จแล้วลูกรถรถเขาลูกใหญ่ด้วยมั้งครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะแปดห้ามั้ง แล้วก็ชักอีกสอง หม้อน้ำก็เลยแตกเลย แรงจัด ฝนจะตกว่ะ บรรยากาศดีๆกลับไปนอนพักผ่อนโอ้โหสบายเปิดแอร์เย็นฉ่ำ ก็ตอนนี้ก็มีมีเท่าที่สอบถามนะคือคือผมมาไม่ได้จอดรถเลยเว้ยตอนแรกผมจะถ่ายแบบว่า เออเข้าไปสัมภาษณ์พี่บางคนอะไรแบบนี้แต่ว่าแบบ คือเรา เราไปถึง เราไปถึงแถว อะไรอะแหลมแหลมแม่พิมพ์เออ เราไปถึงแถวแหลมแม่พิมพ์ใช่อีกสิบโลผมก็กะว่าไปเที่ยวเออไปเที่ยวสะพานรักแสม แป๊บหนึ่งแล้วก็พวกพี่ๆเขาจะตามมา แต่ว่าพวกพี่ๆเขาแปดอ่าเปลี่ยนแผนกันเหมือนกัน ก็จะอยู่กันแค่สวนละไม สวนละไมผมซึ่งผมไม่ได้เข้าไปสวนละไมเพราะว่าผมมาตามพี่ๆเขาไม่ทันแล้วทีนี้แบบว่า ก็จะเหลือกันอยู่สี่คนที่แบบว่ามีพี่พี่เอ็กแม็กสองคนที่เป็นเป็นแฟนกันนะฮะแล้วก็ แล้วก็มีผมแล้วก็ไอฟิลเพื่อนผมเอ็กแม็ก ก็ขี่กันอยู่ ขี่กันอยู่สี่คน ตอนแรกก็เกือบหลงแล้วเลี้ยวผิด ก็สรุปทริปนี้ก็ สำหรับผมนะคิดว่าแบบมันยังไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่อ่ะเพราะว่า คือคือถ้าสมมติว่าเราอ่ะเน้นเน้นที่จะมาแบบลองรถอย่างเงี้ยเราทำรถมาใช่ไหม ก็คือแบบทริปเนี้ยคุ้มเว้ยคือมึงได้ลองรถแน่ๆอ่ะแบบว่า ลองตลอดทางอ่ะลองแม่งร้อยโลอ่ะ <laughs> เขาอัดกันสุดจัดแล้วก็ แล้วก็เอ่อ อะไรอะผมจะพูดแล้ววะ <laughs> แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นสายเดินทางอะไรแบบเนี้ย อ่าผมว่ามันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะว่า พี่ๆเขาขับรถกันเร็วอย่างเงี้ยใช่ป่ะครับแล้วทีเนี้ย คนหลังๆเขาตามไม่ทันอย่างเงี้ยก็ก็ ก็ไม่ได้ขี่ชิวอะไรมากก็เลยแบบ คือทริปเนี้ยผมกะมาขี่ชิวๆเว้ยไม่ได้ไม่ได้มาอัดอะไรขนาดนั้นไง แต่ว่าก็นะสิ่งแวดล้อมมันทำให้ผมต้องถอดแคสรถบ้าแคสรถเสียงอ่ะก็ก็ทุกคนก็คิดเอาดิ โหเพื่อนๆแล้ว คือแบบแต่ละคันอ่ะ คือแต่ละคันอ่ะเข้าใจปะแบบเขา เขาสุดกันแทบทุกคันอ่ะดูกันแล้วของผมแม่ง ของผมมันสู้สู้ได้นิดหน่อยนะถูๆไถๆเพราะว่าของผมมันเป็นโซ่ด้วยแหละ เออ ถ้าเป็น ถ้าเป็นสายพานแบบพี่เขาก็น่าจะจบเลยอะน่าจะตามเขาไม่ทัน ก็สำหรับวันนี้ก็ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะแล้วก็ ถ้าต้องการดูคลิปต่อไปนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะว่าจะให้ผมทำคอนเทนต์แนวไหนนะโอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ เจอกันฮะ